I'm starving.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยซึ่งรอบนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมดซอมบี้เหมือนเดิมนะครับผมแตกต่างจากที่ผมมากับชุดนักรบนะครับผม ฟู เลิกยกเลิกท่ายังไงเนี่ย
Oh man.
เดี๋ยวครับผมจะเป็นชุดทหาร ซึ่งในการเล่นรอบนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแบบโดยการใช้ปืนรุนเน้นเลย โอเคเราจะไปเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งรอบนี้ที่เราจะใช้นะครับเราคิดอยู่ว่าจะมีปืนอะไรให้เราใช้บ้างผมเราจะมาดูกัน แต่ที่หลังผมคิดว่าผมจะลองใช้ลูกซองดูนะครับผมกับปืนยิงระเบิดนะครับผม ซึ่งก็คือจะเป็นปืนนี้ โอเคซื้อมาเลยครับผม ตัวนี้นะครับก็จะสามารถเปลี่ยนได้สองโหมดนะครับผมก็จะเป็นปืนลูกซองแล้วก็ปืนระเบิดนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษไฟ โอเคจากกระดาษไฟไปเลย จอมันลดเสียงได้ไหม เสียงดังจัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคไม่เจอนะครับผม ไม่รู้ว่าเสียงมันปรับลดตรงไหนนะครับผมเสียง โอ้โหมาแล้วครับผม โอ้โห ระเบิดยิงได้ทีละสองนัด ก็ถือว่ายิงช้าอยู่นะครับผม damage อยู่ที่ห้าสิบ เอ้า โอเคแต่ว่ารู้สึกว่าลิง reload เร็วอยู่นะครับผม อุ้ยอะไรเนี่ย เอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวเราโดนลูกเราโดนระเบิดตัวเองด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ย เหมือนว่าเราจะโดนลูกระเบิดตัวเองนะครับผม เอ้ยเอ้ย โอ้ โดนจริงๆนะครับผม เราโดนลูกระเบิดตัวเองเราจะตายแล้วคิวเลือดก่อน ตอนนี้น้ำเลือดบล็อกก็เหลือน้อยมากนะครับผม โอเค โอเคเราจะตายเพราะลูกระเบิดตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ปืนนี้อัพได้ไหมนะครับผม ปืนยิงระเบิดไม่รู้ว่ามันอัพเกรดได้หรือเปล่านะครับผมถ้าอัพได้ก็เดี๋ยวลองอัพดู อุ้ยอันนี้ชนะแล้ว แต่ว่าเงินเราน้อยมากนะครับผม โอเคเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับผม เอ่ออัพเกรดได้หรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ได้ ลูกระเบิดของเราฮู้ฮู้ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ยิงมันต่อ ไม่รู้ลูกระเบิด damage มันจะแรงไหมครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เอามาเลยเพื่อน ความเร็วในการโจมตี โอเคได้อยู่ครับผม รู้สึกว่าหน้าจอไม่ค่อยไปนะครับเนื่องจากว่ามันเล็งออโต้นะครับผม จึงทำให้เราเล็งเองยากมากนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ ลดไปเยอะแล้วนะครับผม เพื่อตัวตัวเอง กระทาไฟ เดี๋ยวเราเอาเลือดเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผม เราใช้กระถาไฟมาฮิวเลือดนะครับผม เรียกว่าเราเล่นเซตปืนนะครับ โอ้กระสุนเรามีสามนัดเหรอสองนัดนี่ว่า โอเค ฝ่ายก็หน้ามาแล้วนะครับผม โอ้ แนะนำอย่าอยู่ใกล้เพื่อนนะครับผมอันตรายมาก เอ้ยขึ้นมาที่เดิมเหรอ ยิงบอล ไอ้นะครับผมเราก็ยิงไปเรื่อย กับ damage อันน้อยนิดนิดน้อยของเรานะครับผม ไม่รู้โดนหรือเปล่าเนี่ยยิงอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเราจะยิงไม่ค่อยโดนเลยนะครับผม โอเค โหดูดเลือดแรงมากครับผม แสดงว่าเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องของเลือดแล้วนะผมเนื่องจากว่า เรามีคาถาไฟในการดูดเลือดอยู่นะครับผม แล้วก็ดูดเลือดที่แรงมากเลย แรงมากๆสำหรับใครที่เลือดน้อยที่สามารถ ไปใช้คาถาไฟหรือว่าคาถาลมดูดเลือดได้เลยนะครับผมก็ชิวๆ เพื่อนเดี๋ยวเราช่วย เออ มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โหตอนนี้ดูเดือดกันมากครับผม ชุลมุนสุดๆนะครับผม เฮ้ยตอนนี้ก็เพิ่มเลือดเข้าไปอีกหน่อยนะครับ รู้สึกว่าระเบิดเราจะมีการโจมตีที่กว้างมากครับตอนนี้ โอ้โหแต่ว่า damage ค่อนข้างเบาไปหน่อยนะครับ รู้สึกว่าปืนยิงระเบิดตัวนี้จะไม่ค่อยเอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่ายิงบอสไม่ค่อยตาย แต่ได้เงินน้อยด้วย นี่ฮิวเลือดขั้นเทพซึ่งก็ไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าเราโดนสองสามทีแล้วก็ตายตลอดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมซื้อมาไว้ ดีกว่าไม่มีเลยโอเคเดี๋ยวเราซื้อนี่มานะครับ เนื่องจากว่าเรามียาอยู่แบบ ยาลูกบอลเพลิงครับเป็นกระสุนยาเม็ดแดงนะครับผม รีเลือดแรงมาก โอ้ยโอ้ ยิงเพื่อน หน่วยรบผมมาช่วยแล้วโว้วโว้ว โอ้มันก็ โอ้โหดูสิครับผม ลูกบอลเพลิงลูกเดียวรีเลือดได้เยอะมากครับผม รู้สึกว่าจะเป็นปืนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะซองคมไหมนะผม ใช้ถูกก็ตายเอ้ยไม่ใช่ ถ้าใช้ถูกก็ไม่ตายครับถ้าใช้ผิดก็คือตายเอง โอเคครับผม ตอนนี้ก็ ยิงไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็ช่วยกันอีกคนนึงล่อไว้นะครับผม เราก็จะเป็นคนยิงอยู่สนับสนุนห่างนะครับผม โอเค มาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้ว ตัวนี้มีสกาด้วยนะครับผม ใครทิ้งไว้ก็ไม่รู้นะครับ เอาเอากระสุนยิงเร็วมา โอ้ยยิงยากจัง โอ้โห ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสกาแล้วครับผม เริ่มตัวยิงระเบิดแล้วเริ่มช้าแล้วครับ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย My God รู้สึกว่าบอลจะเลือดเยอะมากครับผม สกาเราก็ยิงไม่ค่อยโดนเลยอะไรครับเนี่ย ช่วยแล้วเพื่อน กูช่วยแล้ว โอเค reload กระสุนกันนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่า เป็นงั้นเราไม่รอดแน่ เออไม่รอดแน่ เรายิงรัวๆเลยครับผม โอเคเอากระสุนเพิ่มยิงเร็วมาอีกนะครับผม เรามี กาดกระสุนนะผม กระทาไฟไม่โดนไปไหนครับพี่ ไปกันครับผมกระดาษไฟเราวิ่งไปไหนเราไม่รู้โคตรไกลเลย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับผมได้แล้วเราก็ผ่านมันไปได้ ปืนระเบิดเรารู้สึกว่า damage จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆนะครับผม แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีกระถาไฟที่จะใช้ในการรีเลือดได้อยู่นะครับผม ว้าวว้าว อ่ารีเลือดกับบอสไม่ได้ เรียบร้อยครับผมเนื่องจากว่าต้องฆ่าถึงเราจะรีเลือดได้นะครับผมแต่นี่รีเลือดไม่ได้เรียบร้อยเลยเฮ้ยเพื่อนมายิงตรงนี้ได้ แต่เพื่อนยิงไม่โดนหรือเปล่า อ๋อโดนอยู่ อยู่ข้างบนยิงฟรีเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าถ้าโดนท่าเมื่อกี้ไปจะตายหรือเปล่าอยู่บนหิน โอเคเราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับผมเพื่อนบนหินโดนแล้ว เรายิงไม่ถึง อะไรครับเนี่ย ไม่เห็นมี damage ขึ้นเลยครับผม ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว ทำไมมันไม่มี damage ขึ้น เดี๋ยวผมยิงไม่โดน โอ้โห อ่ารู้สึกว่า เริ่มจะแปลกๆแล้วครับผม คือเรายิงปืนระเบิดแล้วมันไม่มี damage ขึ้นนะครับผม โอ้ เรียบร้อยครับผมเราไม่ได้ดูอะไรเลยพื้นมาเต็มเมื่อกี้ อ๋อบอสรู้สึกว่าจะติดนะครับผมตอนนี้ เรียบร้อยครับผม อย่างนี้เพื่อนเราก็ฆ่าได้สบายแล้วครับผม เนื่องจากว่าบอสติดบังเออเรียบร้อย ชนะที่เรียบร้อยครับผม ซึ่งผมก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอา โอเคครับผมสำหรับชุดทหารเราก็ยิงไปทั้งหมด อะไรกันครับนี้อันดับสี่ครับผมโอเคครับปืนระเบิดเบามากๆสำหรับใครที่จะเล่นนะครับก็แนะนำปืนอื่นดีกว่า <laughs> โอ้ my god สุดยอด เฮ้ยกล่องอะไรเนี่ยไอ้ดอกพิเศษนะครับผมมาเป็น เอ่อ โอเคอะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผม
Oh man,
ไปแล้วนะ ครับ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ไว้เจอ กันคลิปต่อไปนะครับผมว่าเราจะเล่นโหมดอะไรกันก็มาดูกันนะครับผม
I'm starving.